อันนี้สวิตช์เปิดเทปซีดีนะครับเครื่องเล่น
ครับ
กดนี้ เนี่ย แม็กเปิดโอ้ยนี่รู้แล้วว่า อยู่ข้างบน นี่ เราบลูทูธได้ เสียบไปนี้นะ
ครับ
ต้องเปิดสวิตช์นี้นะ
ครับ
ถ้าไม่เปิดมันไม่ติด ปิดกับปิดสวิตช์ด้วยครับ
ครับ
นี่ แต่ลมแต่ไฟฟ้าอยู่ตัวนี้สีแดงกับสีเหลืองครับ อันนี้ไฟในเก้ง
ครับ
ดวงกลางเนี่ยครับ อันนี้ปรับกระจกมองค้างลบกิ่งไม้
ครับ
นี่เวลาเจอกิ่งไม้เราก็ปรับลบได้
ครับ
นี่เกจความร้อนเราแยกให้
ครับ
เราเป็นตีแยกครับ เพิกระบบอื่นก็ขึ้นปกติครับ มีแต่เกจความร้อนที่เราแยกให้ครับ
ครับ
ไฟตา เราก็ติด สูงต่ำ
ครับ
ครับ แล้วก็นี่สวิตช์เวลาเรา เปิดไฟถอยเราไม่ถอยเราจะดูท้ายเฉยๆเราก็เปิดสวิตช์นี้ได้ไฟถอยเราจะติด
ครับ
แต่เวลาเราเข้าเกียร์มันก็ติดสีเหลือง เวลาถอย เนี่ยคือเกียร์ถอยเข้า
ครับ
แต่เราไม่ต้องเข้าเกียร์มันก็เปิดสวิตช์ได้ครับ ไอสวิตช์ สีฟ้านี่เป็นสวิตช์ยกดำนะครับ สีฟ้านี่เข้าแก้มเกียร์
ครับ
ครับ อันนี้เราไฟหลังคาเราไฟเก้งนะครับ
เราไปบน
ครับสีเขียวนี้ครับ อย่างอื่นก็อันนี้เปิด กระจังหน้า
อ๋อ
ฝ้าหน้าอยู่นี้ครับ
ครับประจาน
ครับเราไปดูข้างล่าง
เอออันนี้นี่
ไอ้เพิ่งอันนี้ไม่มีอะไรแล้วไอ้เพิ่งอันนี้เป็นของญี่ปุ่นมันมา
อ่า
ระบบมัน
กระจกหลบใครป่ะ
นี่กระจกครับพับสายฟ้าเลยเวลาต้องเปิดสวิตช์ด้วยนะ
อ๋อ
เวลาเราลบกิ่งไม้ตอนนี้เราใส่นาซามันก็จะเบียดเบียดหน่อยครับ อันนี้ไปข้างล่าง นี่ครับ นี่เปิดนะแล้วก็ ถ้าเราจะดู นี่น้ำมันคาร์ดอยู่นี้ นี่หม้อผักน้ำ
ครับ
นี่ฉีดน้ำพ่นอยู่นี้นะครับ
อ่า
อยู่นี่
นี่ฉีดน้ำฝนอันนี้
ครับ ฉีดน้ำพ่นอยู่นี่ นี่มอเตอร์ดับยุ่งนะครับ
ปัดน้ำฝน
ในปั๊มน้ำพ่นอันนู้นหม้อผัก อันนี้หม้อ คาร์ด ยกหัวมันจะมีนี้ล็อกด้วย เราจะล็อกไปให้ ถ้าเราจะปลดเราต้องปลดตัวนี้ก่อนครับแล้วก็ยกนี้ขึ้นแล้วก็ดึง นี่น้ำมัน power เติมอยู่กระป๋องนี้ครับ power อยู่นี้ ไปเดี๋ยวไปดูกองอากาศ ไซส์กองเราเปลี่ยนให้ไหมแล้ว ครับให้ลูกค้าดู น้ำมันเบรกอยู่นี้ครับเบรกบล็อกครับ power อยู่มุมนู้นครับอันนี้บอกไม่แรงที่เราแถมให้อยู่ในนี้ครับ อันนี้ชุดบล็อกลูกกุญแจไม่แรงอยู่ในนี้ แล้วก็เวลา เราไปเค้นหนัก แล้วกวดแสลกมาอีกทีครับหน้าล่างเลย พอมีน้ำหนักอยู่ครับวิ่งก็สองสามรอบก็งั้นนะแล้วพอนั้นก็แบกน้ำหนัก พอนั้นมันยืดเราก็กวดอีกทีนึงถ้าเบอร์โทรช่างก็อยู่บนหน้ากระจกครับมีช่างแอร์ช่างไฟ ช่างเรื่องเอกสารโทรหาได้หมดครับ